เรื่องกรณีบ่อนกาสิโนเนี่ยความจริงพวกนี้คิดกันมานมนานแล้ว สมัยที่ทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี ก็มีการเสนอโครงการนี้ เพียงแต่ว่าเดินไม่บรรลุความสำเร็จ การเจรจาผมมีโอกาสนี่นะครับ ได้ติดตามข่าวสารไปพูดคุย เพื่อขอความรู้กับคนที่คิดจะทำในพศนั้น และเห็นซึ่งผลประโยชน์อื่นใด เรียกกันอย่างมโหฬารที่สุดพี่น้องที่รักทั้งหลาย เรื่องราวก็ผ่านกันมา จนกระทั่งรัฐบาลแพทองธาร ซึ่งเป็นลูกของทักษิณชินวัตร เวลาสื่อมวลชนไปสัมภาษณ์ ในแต่ละครั้งพี่น้องจะเห็นว่า นายกรัฐมนตรีมักจะตอบว่า หนึ่งไม่เร่งรีบ สองต้องรอบคอบ สามต้องทำความเข้าใจ แต่ปรากฏว่าสสลูกพรรคไม่ว่าอยู่ในส่วนวิปรัฐบาลในสังกัดของพรรคเพื่อไทย หรือสสพรรคเพื่อไทยไม่ต้องดูอื่นไกลดูวันพฤหัสที่ผ่านมา ได้มีการเสนอเลื่อนระเบียบวาระ เรื่องพรบสถานบันเทิงครบวงจร จุดหลักก็คือเรื่องบ่อนคาสิโนเนี่ยให้เลื่อนมาเป็นวาระที่หนึ่ง ซึ่งกำหนดการคือต้องประชุมในวันพุธคือวันพรุ่งนี้ พี่น้องคงจะเห็นเนี่ยนะครับ ดูแต่ละคนได้แสดงความอยากได้ อวดสารพัดอ้างว่าเสียงข้างมากคือความถูกต้อง อย่างไรก็จะให้ผ่านสภากันให้ได้ เรื่องอื่นเป็นเรื่องเล็กหมด เรื่อง Entertainment Complex นี่เป็นเรื่องใหญ่ รัฐบาลพยายามอธิบายว่ามันเป็นเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องเล็กพี่น้องที่รักทั้งหลาย ถ้าไม่มีเรื่องบ่อน รัฐบาลไม่มีความจำเป็นใดๆ ที่จะต้องเสนอกฎหมายฉบับนี้เข้าสภา เพราะส่วนประกอบอื่นใด ไม่ว่าโรงแรมคุณก็ทำได้อยู่แล้ว ห้างสรรพสินค้า สวนน้ำศูนย์ประชุม สนามกีฬา ไม่มีกฎหมายห้ามทำได้อยู่แล้ว แต่ต้องเสนอร่างกฎหมายฉบับนี้ เป้าหมายก็คือเรื่องบ่อนคาสิโนโดยเฉพาะ